สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเหตุการณ์นะครับช่วงแรกนะครับ ก่อนจะเกิดการปะทะนะครับ ชาวบ้านและคนงานกรีดยางนะครับจำนวนประมาณ50คนนะครับ จะเข้าไปเจรจานะครับ ให้ม็อบของอาจารย์โชตินะครับถอยออกไปนะครับ ให้เก็บข้าวของนะครับ และรื้อสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เขาได้สร้างมานะครับ ประมาณ100 กว่าหลังนะครับ แต่พอไปถึงนะครับปรากฏว่า ทางม็อบนะครับ ได้ยิงนะครับ หนังสติ๊ก
มาจากไหนใจดี
ขว้างปาก้อนหินนะครับ ที่กลุ่มนะครับชาวบ้านและ ลูกจ้างกยทนะครับ
วังนู่อย่างเดียว
คือแบบว่าไม่เจรจาเลยนะครับ เวทีนะครับก็ยุยงนะครับ ปั่นม็อบนะครับให้มีการ ยิงนะครับหนังสติ๊กนะครับ เข้ามานะครับ ลูกจ้างกยทและชาวบ้านนะครับ
หนูเป้
ทำให้นะครับ มีผู้โดนนะครับหลายคนนะครับ ถ้าว่าทางม็อบเจรจานะครับ พูดคุยนะครับและก็ยอม รื้อถอนนะครับสิ่งปลูกสร้างนะครับเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น
มันเตรียมนู่
แต่ว่าพอเราส่งทีมงานนะครับไปเจรจานะครับ โดนนะครับทั้งไม้ทั้งหินนะครับแล้วก็หนังสติ๊กนะครับยิงนะครับ
นู่ไม่คือเลย
มีการเยาะเย้ยนะครับยั่วโมโหนะครับท้าทายนะครับ ให้พวกชาวบ้านในลูกจ้างกยทเข้าไปนะครับ พอลูกจ้างกยท และชาวบ้านเดินเข้าไป บนเวทีนะครับก็นะครับยุยงพักเดียวนะครับ ยิงเลยนะครับยิงเลยยิงเลยนะครับ ทำให้นะครับลูกจ้างกยทและชาวบ้านนะครับเกิดความโมโหนะครับ และลูกจ้าง ชาวบ้านนะครับขึ้นไปนะครับบนเวทีนะครับ เพื่อนะครับหยุด อย่าให้ ปราศรัยนะครับอย่าให้พูดคุยยุยงนะครับ แต่นะครับ ฝั่งม็อบไม่ยอมนะครับวิ่งเข้ามานะครับ พอวิ่งเข้ามานะครับก็เกิดเหตุนะครับชุลมุนนะครับ
ปังนู่ปังนู่โอ้ย
บางคนนะครับก็ไปว่านะครับ ไปรบนะครับแย่งที่ทำกินกันมั่งไรมั่งนะครับ พวกคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับพวกคุณไม่รู้นะครับว่าพวกม็อบ สร้างความเดือดร้อนอะไรมั่งนะครับ ปะทะกันสักพักนะครับแล้วก็พวกม็อบยอมนะครับ แล้วก็ชาวบ้านและลูกจ้างนะครับก็หยุดนะครับหยุด
เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับดูว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ แต่พอเข้าไปตรงกลางนะครับ มีนะครับ มีทั้งน้ำยางนะครับ ขี้ยาง เต็มหมดเลยนะครับ หลายกระสอบนะครับ อยู่ ซึ่งทางม็อบนะครับ ลักกรีดนะครับ ขู่เข็ญนะครับ เจ้าของแปลงนะครับ ไม่ให้เข้าไปกรีดนะครับ ขนาดนะครับ ยามหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ เข้าไปนะครับ ถูกจับมัดนะครับ ถูกจับมัด ไม่สามารถนะครับ เข้าไปช่วยนะครับ คนงานกรีดยางได้นะครับ ยางอยู่ตรงกลางนะครับ ประมาณกลางม็อบนะครับ อยู่ประมาณ 10 กว่ากระสอบนะครับ น่าจะรอพ่อค้ามาซื้อนะครับ ลูกจ้างกรีดยางนะครับ ยกลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ เพราะว่าเขาเดือดร้อนนะครับ เขาต้องกรีดยางนะครับ เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ ต้องเอาไปส่งลูกเรียนมั่งนะครับ ใช้จ่ายในบ้านมั่ง เดือดร้อนมากนะครับ ถ้าใครมาอยู่ในพื้นที่ก็คอมเมนต์ให้ดีนะครับ
อยู่แต่ไหนนะ เออ
ขวางไม้ ระวังนะ ระวังนะ
แหม มันจัง